สวัสดีครับวันนี้ได้อยู่กับพี่เติ้ลนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เป็นวันทำงานปกติ แต่หิวข้าวไม่มีรถแก๊ปก็โคตรไกลก็โคตรไกล
ก็โคตรไกล
เพราะฉะนั้นเราจะทำอาหารกินเอง เหลืออยู่แค่พี่เติ้ลกับพี่ต้น ก็เดี๋ยวเราจะทำต้มมาม่าสองคนนี่คิดว่ากินกี่ห่อ
สองคนคิดว่าคนหนึ่งก็ต่อห่ออ่ะหรือไม่ก็สอง
ไม่รู้ว่าห่อใส่พอหรือเปล่าผัดมาม่าทอดปลาทูกินแม่งทุกอย่างกินแม่งทุกอย่างเลยพี่เติ้ลเออคือเรื่องเรื่องพี่เติ้ลไปฉีดวัคซีนมาแล้วมันมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยทำให้พี่เติ้ลหิวกว่าปกติด้วยความที่เราแบบหิวข้าวหิวข้าวหนักหนักเลยอะ
เนี่ยนะ กี่คนวะน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพี่กินให้หมดเลยนะ
ครับเรามีปลาทูครับนี่
โอ้น้ำมันยังไม่ร้อนเลยฮะ
ไม่เป็นไรแต่มันก็ร้อนไม่เป็นไรแต่มันก็ร้อนเตรียมหั่นอันนี้คือผักเราใช่ไหมฮะมันใช่ผักเราไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ก่อนอื่นเลยเราเอาผักไปล้างก่อน
นี่ผักหรือวิญญาณวะเนี่ย
ผักผักผักจับเบาๆนะเดี๋ยวเรายุ่ยยุ่ยติดมือก่อนอื่นเลยเราก็ซอยได้กลิ่นของปลาทูไหม
รู้สึกละมาละไม่ไม่
นี่ฮะ
เฮ้ยไม่เผ็ดไม่เผ็ดอันเนี้ยกินเขาหั่นแบบนี้เหรอ
เออก็หั่นอย่างนี้
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยพี่จะกินหมดเหรอ
หมดครับโหผักชีหรือผักบุ้งวะเนี่ยผักชีหรือผักบุ้งวะเนี่ยเราแค่กินมันเราต้มเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปจะไปผัดละจริงๆมันต้มแป๊บเดียวนะเพราะว่าเวลาผัดอ่ะมันมันเละอีกเสร็จแล้วนะครับเราจะตอกไข่โป้งหนึ่งโป้งสองครับโป้งสามครับ
โหน้ำมันเยอะมากเลยนะ
ผัดนี้ต่อครับโอ้เริ่มติดกระทะเริ่มติดกระทะครับเริ่มติดกระทะ
วิ่งยังไม่ได้ปรุงเลย
แต่ผมเนาะผมเป็นเย็นตาโฟไม่ใช่เหรอผมเป็นเย็นตาโฟไม่ใช่เหรอวะเย็นตาโฟแห้ง
สองห่อก็พอแล้ว
สามมันใหญ่ไปว่ะแล้วเนี่ยสับสับสับปลาทู
โคตรสกปรกอ่ะ
ใส่พริกไหม
แค่นี้แหละพอละ
ซอสเผ็ดอีกหน่อยดีกว่า
อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะครับอ่าอันนี้คือผัดมาม่าเย็นตาโฟ
กี่ห่อ
หกห่อหกห่อ ผัดมาม่าเย็นตาโฟใส่พริกซอสเผ็ดเกาหลีคูณสองนะครับแล้วก็น้ำเย็นตาโฟจะเป็นแห้งแล้วเราเรามาชิม
เดี๋ยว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  ไฮไลท์มันอันนี้ไฮไลท์มันอันนี้
กินกันด้วยไงนี่
อ๋อ
เดี๋ยวจะมี ออกคอร์สสอนด้วยนะเอ๊ะได้มาเกาหลี อืม มากมาก
กลาง อุ้ยอุ้ย
ก้างก้าง อืมก้างเยอะเลย
เรียบร้อยครับ
นะครับก็อาจจะเป็นผลข้างเคียงนะครับของของวัคซีนที่เราได้รับไป
โอเค
มันทำให้หิวมากกว่าปกติ นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยอ่ะเพราะว่าหกซองนี่ไม่ใช่คนแล้วนะ
ให้เจริญอาหารอืม
เอาเอาไม่ปิดคลิป
อ่ะ
เอา
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละมาถ่ายดูเฉยๆว่าคือพี่จำไปฉีดวัคซีนมา เออ หิวโซเลยก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย พบกันใหม่คลิปแรกนะครับ